สวัสดีครับพบกับนัทอีกครั้งนะครับ เดี๋ยวนัทจะพาไปชมรถอเมริกันโอ้แรกเห็นเลยนู่นสองตัวสองตัว Transformer แปลงร่างมาไปดูกันดีกว่าครับ มันคือรุ่นอะไรโอ้ไอตัวสีตัวสีฟ้านี่คือไอ อาร์ วี โอ แปลงร่าง ส่วนตัวนู้นคือ Opta แปลงร่าง แต่ว่าจริงๆแล้วบูธนี้เด่นที่สุดเลยก็คือนู่น Bumblebee ในหนัง Transformer ของเราไปดูกันดีกว่า นี่เลยครับเจ้า Bumblebee ที่ผมจะพูดถึงนี่ก็คือ Chevrolet Camaro นั่นเอง เนี่ยเด็กๆอเมริกาชอบมากเลย มันเป็นรถที่ถือว่าเป็นพระเอกในหนังอะครับ เด็กๆก็เลยชอบ มันแปลงร่างได้เป็น Bumblebee เป็นตัวเขาเรียกตัวอะไรตัวช่วย ตัวช่วยฝั่งดีอะตัวช่วยฝั่งดี นี่ Bumblebee ของเราโห มันมี วี หก แล้วก็ วี แปด รู้สึกว่า วี แปด ตัวท็อปเครื่องประมาณ สี่ร้อย แรงม้าโหสุดยอดเลย นี่เลยครับ รถเด่นในบูธนี้ก็คือ อาร์ วี โอ หนึ่งพันหกร้อย ซีซี ปกติแล้วเนี่ยจะอยู่ประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย แต่ตัวเนี้ยเปลี่ยนเครื่องใหม่ หนึ่พันหกร้อย ซีซี เครื่องตัวเดียวกับ Opta ครับนี่เลยจุดเด่นของเขา คราวหน้าเดี๋ยวไปบูธอื่นต่อดีกว่า